โอ้ no no ไม่ เป็นไปบ่ได้
ห้าหนึ่ง
เป็นไปบ่ได้ ลูก ไม่จริงอ่ะ
ทอดไข่ดาว
โอ้เขาร่วม Roblox โอ้โหเขาร่วม Roblox
เออ
ที่25 กุมภาพันธ์ 2559
อืม
แล้วก็คือเข้าแมป10,000กว่า อุ้ย ว้าวจริงว้าว
ใช่เสียงดังไปแล้ว
อีตะ ยังไงเขาก็ไม่กูรอโอ้ คิดได้ไงว่าให้เป็นตลอด เป็นอนุ
อืม
เอสไม่ได้ เอง โหแล้วดูคุณก๊อป ชื่อ ก๊อปชื่อ
อืม
ปลอม
อืม อืม
อืม
อืม
เดโม
อืม
ไม่มี
ไปดูไปแล้วแต่ก็ ไปแลกกันฟังใช่ไหมนะ อืม อืม
กดแล้ว
เออแล้วมันไม่ได้ยิน
หน้ามันไส้หน้ามันไส้
อืม
หึ ภาษาใต้ฟังไม่ออกสักคำ ดูแมปที่พี่แป้งสร้างมาเมื่อหลายปีที่แล้ว มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เฮ้ย อือฮึ อ๋อ มันจะเป็นพื้นที่โล่งๆนะ โอเค จบ บาย